พูดไทยพูดไทย
อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ
ยกมือสวยๆยกไหว้สวยๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะอีก ห้าหก ปีก็จะจบแล้วก็อดทนต่อไปนะคะนี่ก็เป็นเรื่องดราม่านะคะที่แม่ประสบเดี๋ยวไปรับน้องสมใจกันนะคะตอนเที่ยงสี่สิบสองปีพอดีนะคะที่ทำคลิปมานะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของสมใจแฟมิลี่นะคะวันนี้นะคะแม่จะกลับมาแล้วนะคะวันนี้เป็นวันหยุดของแม่ค่ะก็เดี๋ยวจะทำการไปซื้อกับข้าวนะคะแล้วก็ทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวไปรับน้องสมใจกันนะคะตอนเที่ยงสี่สิบห้านะคะตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะเราต้องรีบทำเวลานิดนึงนะคะว่าเราจะต้องขับรถไปไกลนะคะไปร้านเกาหลีกันค่ะก็เดี๋ยวไปซื้อของกันนะคะ นี่ก็เป็นหน้าหนาวที่แคลิฟอร์เนียนะคะอากาศก็กำลังดีนะคะหกสิบหกองศาฟาเรนไฮต์นะคะเย็นๆนะคะใส่เสื้อแจ็คเก็ตบางๆตัวหนึ่งก็พอไม่ต้องใส่หนาๆนะคะแต่วันนี้แม่ก็ เวอร์วังนะคะใส่หมวก เป็น prop เยอะๆนะคะก็สมใจก็แต่งตัวเยอะๆนะคะมี prop เยอะนะคะได้มาจากแม่นี่แหละค่ะ หรือว่าได้มาจากยายนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะนี่ สีสันนี้อาจจะได้มาจากยายนะคะเพราะแม่ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็เมาท์มอยกันไปนะคะไปร้านเกาหลีกันขับรถไปประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สองของปีนี้นะคะก็วันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะก็ครบสองปีพอดีนะคะที่ทำคลิปมานะคะที่ YouTube นะคะก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของสมใจด้วยนะคะหรือว่าครอบครัวเลอมิวนะคะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านเกาหลีแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไป ช้อปปิ้งนะ <laughs> ก็ขอเมาท์มอยนะคะดราม่านิดนึงนะคะเรื่องภรรยาเก่านะคะเผื่อว่าคลิปนี้จะปังขึ้นมานะคะปีที่แล้วนะคะถ้าใครตามดูบ้านเรานะคะก็จะเห็นว่าเราไปที่รัฐอื่นนะคะไปดูบ้านนะคะไปดูที่นะคะที่จะซื้อบ้านนะคะแต่สรุปนะคะสรุปก็คือไม่ได้ย้ายนะคะแล้วก็ไม่ได้ซื้อบ้านก็แม่ก็ทำใจนะคะว่าจะต้องอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยอีกประมาณ ห้าหก ปีนะคะจนกว่าลูกชายของคุณสามีนะคะซึ่งเป็นลูกติดเนี่ยจะจบม หกนะคะเราถึงจะมีอิสระในการที่จะย้ายไปซื้อบ้านที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะก็โอเคทำใจแล้วนะคะปรากฏว่าคุณภรรยาเก่านั้นก็อยากจะย้ายขึ้นมานะคะสามปีก่อนนั้นก็จะย้ายนะคะเราถึงได้ย้ายมาอยู่ในที่ที่ปัจจุบันนะคะเพราะว่า สามีเนี่ยจะได้ดูแลลูกนะคะก็นางก็อยากจะย้ายอีกนะคะปีนี้ซึ่งแม่ก็บอกว่าเออปีที่แล้วนี่การตกลงเจรจากันไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่านางก็แบบเอ๊ะอ่ะฉันไม่ย้ายอะไรอย่างเงี้ยเออพอปีนี้อ่ะพอฉันทำใจแล้วนางก็จะย้ายเอ๊ะยังไงนะคะก็เป็นเรื่องปวดหัวนะคะแต่ตอนนี้ก็ตลกตลกไปแล้วนะคะก็วิ่งตามนางไม่ไหวนะคะเราก็ปล่อยนางไปนะคะตอนนี้แม่ก็ happy นะคะมีความสุขแล้วนะคะก็ทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะก็ทำใจอีก ห้าหก ปีแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อบ้านของเรานะคะเป็นเป็นของเราเองเนี่ยก็รอให้เรื่องเหล่านี้ของภรรยาเก่าเนี่ยจบนะคะอีก ห้าหก ปีก็จะจบแล้วก็อดทนต่อไปนะคะนี่ก็เป็นเรื่องดราม่านะคะที่แม่ประสบนะคะฟังดูอาจจะแบบเอออะไรอย่างเงี้ยก็พูดยากนะเพราะว่าปัญหาของ <laughs> ปัญหาของภรรยาเก่านะคะถ้าใครไม่เจอก็ไม่รู้นะคะเราจะพูดแค่นี้นะคะที่เราประสบเจอนะคะก็หวังว่าทุกคนจะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งกันค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรีบๆเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปรับน้องสมใจที่โรงเรียนนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ นี่ขนมปังไส้ช็อกโกแลตนะคะนี่มาจากเมืองไทยนะเดี๋ยวอันนี้ไปให้น้องสมใจกับพี่โนแลนนะคะค่ะ นี่มาจากประเทศไทยนะคะ ปักชอยนี่เดี๋ยวซื้อไปต้มให้น้องสมใจนะคะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เวลาแม่ไปทำงานนะคะ อันนี้นมรสกาแฟนะคะนี่ของแม่ นี่คือเหมาเลยนะคะเพราะว่าเด็กชอบกินนะคะหยิบไปเลย หยิบเลย นี่ก็เป็นซีวีดนะคะ เอาให้เด็กไปกินโรงเรียนนะคะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยอ่ะ เจลลี่โยเกิร์ตเจลลี่ นี่ขนมแปลกขนมแปลกที่ไม่กล้าลองเป็นเห็ด เห็ดทอดกรอบนะคะ มีความลังเลนะคะว่าจะกินเมลอนหรือว่าจะกิน โบบานะคะแล้วก็โบบาไอศครีมบาร์ไอติมโบบาหรือว่าไอติมเมลอนดีทุกคน ไปแล้วค่ะจ่ายเงินดีกว่า ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับน้องสมใจที่โรงเรียนกันนะคะ นี่ก็ได้หน้ากากมาด้วยนะคะเนี่ยไปให้ daddy กับพี่โดแลนนะคะของเรามีแล้ว แม่มีแล้วนะคะ <laughs> นี่สมใจโดเรมอนนะคะแนะนำโดเรมอนให้เด็กรู้จักนิดนึงนะคะเด็กไม่เคยดูนะคะ คือจริงๆวันนี้ตั้งใจไปซื้อข้าวสารนะคะ ปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านแล้วข้าวสารไม่ได้ค่ะลืม <laughs> ได้อย่างอื่นมา <laughs> ไหวไหมคะแม่ โอ้โห เดี๋ยววันอาทิตย์ต้องไปซื้อข้าวสารนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปอีกรอบนึง นี่ก็ได้ ได้ของกินอย่างอื่นมา ได้ทุกอย่างยกเว้นข้าวสารค่ะ มารับน้องสมใจที่โรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บที่รถแล้วเดี๋ยวเราไปที่สนามเด็กเล่นกันค่ะ นี่ก็ลมแรงมากนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เลิกเรียนเร็วสี่ เออไม่ใช่สี่โมง เที่ยงสี่สิบห้านะคะ ก็เลิกเรียนแล้ว วันนี้เรียนแค่ครึ่งวันนะคะ
ค่ะ Welcome to สมใจแฟมิลี่ ค่ะ สนามเด็กเล่นค่ะ
ไปสนามเด็กเล่นกันค่ะ
ไปสมา
สนาม
สนาม
เด็กเล่นค่ะ
เด็กเล่นค่ะ
อันนี้คือห้องน้ำสาธารณะนะคะ เด็กหิวน้ำนะคะ กลับไปเอาน้ำที่รถแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ที่สนามเด็กเล่นค่ะ
หิวน้ำค่ะ
ให้เล่นอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวอลมาร์ทกันค่ะ เข้ามาล้างมือ
Huh?
ถ้าเกิด
No.
ถ้าเกิดหน้าร้อนก็จะตั้งชื่อว่าซัมเมอร์ค่ะ ชื่อซัมเมอร์เอาไหม
Yeah.
ไม่เอาสมใจเหรอ
I want to. Why? Why can't I be born on Halloween?
<laughs> สั่งไม่ได้ค่ะ ว่าจะเกิดวันไหน
Why can't I just be like named renamed Halloween?
ไม่เอาอ่ะ ใครจะตั้งชื่อว่าฮาโลวีน <laughs> แรง ลมแรงมาก นี่ขโมยแม็กบวกหมวกแม่ไปใส่อีกแล้ว ไปขึ้นรถไป
It's mine.
ของมามี
See, you buy this for me.
กินข้าวหมดเปล่าวันเนี้ย
Um, no, but I'm gonna eat my goldfish and I whatever else is in there.
อะไรเหลืออะไรอยู่
I think there's chips.
อืม แล้วกินลันช์โบป่ะ
Yeah.
ถ่ายอะไรมองไม่เห็นอะไรเลย
I didn't know you were videoing.
มองไม่เห็นหน้าเลยค่ะ ให้คนดูดูหน้าหน่อยค่ะ วันนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปทำอะไรดีอะไม่มีการบ้านเลย
I don't know.
เล่นโรลเลอร์เบลดป่ะ
Mm-hmm.
ไปเล่นโรลเลอร์เบลดค่ะ
Learning rollerblade ค่ะ
พูดไทย พูดไทย สามสิบดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอืม
ใส่หมวกสีอะไรครับวันนี้ ใส่หมวกสีอะไร
อืม
หมวกน้องสีอะไร
อืมสีดำสีดำค่ะ
จะทำหน้า ทำหน้ากวนโอ๊ยว่ะ ลมนะคะ วันนี้ลมแรงมากค่ะทุกคน ไม่รู้เห็นไหมนะคะ ดูดูต้นไม้ปลิว รถดับเพลิง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Walmart แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อกระดาษทิชชู่กระดาษชำระนะคะ มาสำรองไว้นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปดราม่าของแม่นะคะ แล้วก็
My hat.
<laughs> จบไปที่ ความสดใสของน้อง
This is definitely my hair.
สมใจนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ
ยกมือสวยๆยกไหว้สวยๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye.
เอาเดินไป
No.
โตแล้วเข็นให้แม่ได้แล้วค่ะ ใหญ่ขนาดนี้ใส่ได้เหรอดูสิ ใหญ่มาก ไปเร็ว
Wait, wait. But I'm still gonna push.
เอาอันไหนอ่ะ โอ้ยอันนั้นไม่เอา
That
อือฮึเอามา
I'm not even doing it. Mama, I'm going to cry. Mama. อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.